สำหรับคนที่กำลังมองหา creature หรือว่าตัวละครเท่ๆที่ถูกใจนะครับผมก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับ โดยเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะครับผม แล้วจะมี creature หรือว่าสัตว์สวยๆเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกมากมายเลยนะฮะ เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมชาว Roblox กันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเดิมฮะช่องพอซีนั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกมเดิมเลยนะครับผม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับตอนนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่นะผมเป็นอีเวนต์คริสต์มาสนะจริงๆผมก็จะทำคลิปรายวันแล้วแต่ว่าติดภารกิจเยอะแยะมากมายเลยก็เลยเพิ่งมาได้ทำคลิปในวันนี้นะครับผมคลิปในวันนี้นะผมก็ตามชื่อคลิปเลยนะผมก็คือจะมาสอนเพื่อนๆเนี่ยหาเจ้าคล้ายๆเป็นผมเรียกว่าคริสตัลแล้วกันนะเพื่อนๆแต่ว่ามันไม่ใช่หรอกมันคือเหมือน ไอเทมอะไรสักอย่างในเกมนะครับผมซึ่งไอเทมพวกนี้เนี่ยเราต้องเก็บให้ครบนะแล้วเรานะผมจะสามารถสุ่มตู้กาชาปองตู้ใหม่ได้นะผมหรือว่าตู้คริสต์มาสนั่นเองนะครับผมซึ่งในตู้คริสต์มาสเนี่ยก็จะมีตัวอีเวนต์นะผมตัวใหม่นั่นเองนะฮะชื่อว่าสเลอร์นอกนะครับเพื่อนๆอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะก็เป็นตัวอีเวนต์ราคา 800 เฮดต่อการสุ่มหนึ่งครั้ง อันนี้ก็คือค่อนข้างคุ้มนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตัวมันเนี่ยหลังจากหมดอีเวนต์ก็น่าจะหาไม่ได้แล้วนะฮะโอเคก่อนรับชมนะผมก็รบกวนเพื่อนๆนะครับผมกด Like นะผมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมกันนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยฮะโอเคในอีเวนต์นี้นะผมก็จะมีตู้กาชาปองใหม่มานะครับเพื่อนๆตามที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะวิธีการปลดล็อกตู้กาชาปองก็เราต้องทำ quest ของต้นคริสต์มาสใน map นะฮะให้เสร็จซะก่อนนะครับผมโดยต้นคริสต์มาสเนี่ยก็จะมี quest ให้เราเก็บไอเทมนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมที่เราต้องมาทำเนี่ยก็คือบินหาต้นคริสต์มาสใน map นะฮะต้นคริสต์มาสเนี่ยมันก็หาไม่ยากมากนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันไม่ได้มีต้นเดียวใน map นะครับเพื่อนๆบินไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เจอแล้วนะฮะโอเคหลังจากที่เราบินมาเจอต้นคริสต์มาสแล้วนะครับผมก็ให้เราเข้าไปในวงได้เลยฮะ นี่นะครับผม ใครไม่บินก็ได้นะเพื่อนๆเอาตัวอะไรวิ่งมาก็ได้แต่ว่าผมแนะนำเป็นตัวบินจะดีกว่านะ โอเคแล้วก็วิ่งเข้ามาในวงครับเพื่อนๆแล้วมันก็จะมีอันนี้เด้งขึ้นมานะผมเป็น Holiday Ornament Hunt นะผมก็ให้เราหาไอ้เจ้า Ornament นี่นะผมนี่นะผมเขาก็จะบอกว่า Search the world to find all of the ornament นะผมก็ให้เราหาเจ้า ornament ในโลกของ Creature of Sonaria นี้นะครับที่เราต้องหานี่ก็มีทั้งหมด 1 2 3ประมาณ 8 อันนะครับเพื่อนๆโอเคก็จะมี Pine Cone นะครับผม Floral Fairy Light นะครับผม Cookie Hanger Snowflake Green Ribbon นะครับผม Starry Ornament Heart Ornament นะครับผมแล้วก็ Sparkling Star Topper นะครับผมอันนี้เขาก็จะบอกประมาณว่า Finding all of the ornament will unlock the holiday gacha and grant a mushroom reward นะฮะก็จะประมาณว่าถ้าเราหาไอ้เจ้า ornament ครบเนี่ยมันก็จะปลดล็อกกาชาปอง holiday หรือว่า limited กาชาปองนะครับผมแล้วก็จะได้ mushroom ด้วย150นะครับถ้าจำไม่ผิดแต่ที่สำคัญเลยเนี่ย เพื่อนๆเนี่ยถามมาเยอะเลยนะครับผมว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยอะไรมันเกิดตรงไหนยังไงบ้างนะครับผมบอกเลยว่าแต่ละอันเนี่ย ค่อนข้างหายากเพราะว่าบางอันเนี่ยอาจจะเกิดตอนกลางคืน บางอันก็อาจจะเกิดฤดูหิมะ บางอันก็อาจจะเกิดใต้น้ำบางอันก็อาจจะเกิดในถ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะผมเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าอันไหนเกิดตรงไหนบ้างนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าผมก็อาจจะไม่ได้หาให้ดูทุกอันนะผมว่าบินไปเจอทุกอันเงี้ยผมก็คงจะทำไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันหาค่อนข้างยากเลยนะผมอันนี้ผมนั่งทำก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนะเพื่อนๆในการเก็บครบทั้ง 8 อันนี้โอเค หลังจากที่เราเนี่ยรู้แล้วนะผมก็ไม่ต้องกดอะไรนะผมเราก็สามารถบินไปหาได้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคเรามาดูกันที่อันด้านบนสุดหรือว่าอันแรกเลยนะครับผมก็ชื่อว่า pine cone นะผมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนลูกไม้นะครับเพื่อนๆเกิดได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะผมหาง่ายมากๆเลยนะฮะอันนี้ก็หลังๆนี่แบบเจอจนเบื่อครับเพื่อนๆเจอจนแบบเมื่อไหร่จะเจออันอื่นบ้างนะอันนี้ข้ามไปเลยนะครับเพราะว่ามันหาง่ายมากเลย ต่อไปนะผม Floral Fairy Light นะผมอันนี้ก็จะเกิดในฤดูที่แบบเบอร์รี่เบ่งบานอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะเกิด ข้างๆต้นเบอร์รี่หรือว่าใต้ต้นเบอร์รี่เลยอันนี้เราต้องดูดีๆนิดหนึ่งนะครับผมอันเนี้ยก็จะเป็นหนึ่งในอันที่หายากที่สุดเลยนะในบรรดาของ ornament หรือว่าคริสตัลเนี่ยอันนี้ก็จะหายากติด top ๆเลยนะครับเพื่อนๆอะไรก็อันถัดมานะผมเป็น cookie hanger นะผมอันนี้นะครับเพื่อนๆก็ได้รับจากการที่เรานะผมไปโจมตีหรือว่าฆ่าผู้เล่นคนอื่นนะครับเพื่อนๆให้ drop เป็นก้อนเนื้อนะครับเพื่อนๆไอ้เจ้า cookie hanger เนี่ยมันก็จะ drop มาด้วยนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆว่ามันต้องฆ่าคนอื่นด้วยจริงหรือเปล่าเพราะว่าอันเนี้ยที่ผมเจอหรือว่าผู้เล่นหลายๆคนเจอเนี่ยเท่าที่สอบถามมานะผมก็คือมันเป็นก้อนเนื้อ drop ไว้อยู่แล้วแล้วไอ้เจ้า cookie hanger เนี่ยมันก็คือตกอยู่กับก้อนเนื้ออยู่แล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปทำอะไรเลยก็คือเดินไปเจอก้อนเนื้อก็เจอไอ้เจ้า cookie hanger นี่ด้วยนะครับผมก็ลองดูนะครับผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามัน drop อยู่กับก้อนเนื้อแน่นอนนะครับอันนี้ต่อไปนะผมเป็น snowflake นะครับผม snowflake อันนี้ชื่อก็บอกเลยนะผมว่าเป็น snowflake คริสตัลน้ำแข็งนะเพื่อนๆจะเกิดตอนฤดู winter นะเพื่อนๆฤดู winter นะครับไม่ใช่พื้นที่น้ำแข็งนะเพื่อนๆจะเป็นฤดู winter หรือว่าตอนที่หิมะตก ฤดูเนี่ยดูยังไงก็คือเวลามันเปลี่ยนฤดูเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆในตรงนี้ มันจะมีชื่อฤดูขึ้นนะผมเราก็รอให้มันเป็นฤดู winter นะเพื่อนๆตรงนี้แล้วเราก็สามารถบินหาเจ้า snowflake เนี่ยได้เลยนะครับโอเค อันนี้ก็หายากพอสมควรนะเพื่อนๆไอ้ snowflake เนี่ยผมก็ใช้เวลาพอสมควรในการหามันนะ และการถัดไปเนี่ยเพื่อนๆเป็น green ribbon นะผม green ribbon นี้ก็จะเป็นรูป ริบบิ้นนะผมสีเขียวๆผูกไขว้กันอยู่เหมือนโบนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็สามารถหาได้จากใต้น้ำนะผมใต้น้ำลึกๆเลย นะครับผมเป็นเหมือนแบบอยู่ก้นทะเลสาบอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆไม่ใช่แบบบ่อน้ำนะเพื่อนๆเราต้องลงไปอีกใต้ทะเลลึกเลยนะครับหรือว่านะผมอันนี้ผมก็เคยเจอมันอยู่ตามชายฝั่งของทะเลเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ชายฝั่งของทะเลเนี่ยผมก็เคยเจอมัน drop อยู่ตรงชายฝั่งเหมือนกันนะครับก็ลองไปหากันได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็อันถัดมานะเพื่อนๆเป็น Starry Ornament นะผม Starry Ornament เนี่ยก็จะเป็นรูปดาวนะครับสามารถหาได้นะผมในตอนกลางคืนอันนี้ก็คือหาค่อนข้างง่ายนะเพื่อนๆเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันค่อนข้างมืดนะผม ไอ้เจ้า Starry Ornament เนี่ยมันจะส่องแสงขึ้นมาค่อนข้างสว่างเลยนะฮะถ้าเราเจออะไรสว่างๆก็ให้บินเข้าไปนะผมก็อาจจะเจอ Starry Ornament ได้นะผมหรือว่าอาจจะเป็น pine cone ก็ได้นะครับผมเพราะว่า ไอ pine cone นี่มันเกิดเยอะมากจริงๆนะฮะอันถัดมานะผมเป็น Heart Ornament นะผม Heart Ornament เนี่ยหาง่ายมากๆเลยนะผมก็สามารถได้รับจากการที่เราเนี่ยไป trade creature ให้คนอื่นฟรีๆนะผมโดยที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่ต้องให้อะไรเรามาเลยนะผมให้เราแบบให้เขาเป็นฝ่ายเดียวให้แบบฟรีๆไปเลยนะผมเราก็ไปที่ map trade แล้วเราก็บอกว่า free creature อะไรอย่างงี้ก็ได้นะผมเดี๋ยวก็มีคนมาขอเราเองนะผมหลังจากที่เรา trade เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะได้ Heart Ornament มาฟรีๆเลยนะครับผมแล้วก็มาที่อันสุดท้ายนะผมเป็น Sparkling Star Topper นะผมอันนี้ก็หาง่ายเช่นกันนะผมมันจะเกิดอยู่ในถ้ำนะฮะถ้ำทุกที่ของ map เลยให้เราบินหานะเพื่อนๆมันจะส่องสว่างมากๆเลยนะอยู่ในถ้ำก็เกิดไม่ยากนะเพื่อนๆเราบินดูในถ้ำมันก็หาง่ายพอสมควรนะเพื่อนๆโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตู้Holiday กาชาดีกว่าว่ามีตัวอะไรมานะฮะหลังจากที่เราทำ quest ของต้นคริสต์มาสหรือว่าเก็บเจ้าคริสตัลเนี่ยครบเรียบร้อยแล้วนะผมก็เราสามารถมาที่ Buy Creature หรือว่าในที่สุ่มกาชาได้นะฮะเราไปที่ตู้สุดท้ายเลยครับเพื่อนๆนี่ นะครับผมเราจะสามารถสุ่มคริสต์มาสกาชาได้นะครับผมตอนแรกมันจะเป็นรูปกล่องของขวัญก่อนนะเพื่อนๆถ้าเรายังทำไม่เสร็จเนี่ยพอเราทำเสร็จแล้วมันก็จะเป็นตู้คริสต์มาสแบบนี้เลยนะครับผมตู้คริสต์มาสเนี่ยก็สามารถได้เจ้า Slurnock 100% เลยนะครับผมมีราคา 800 ชูมนะครับผมถามว่าคุ้มไหมผมคิดว่ามันน่าจะคุ้มนะเพื่อนๆเพราะว่าหลังจากที่หมดอีเวนต์เนี่ยเจ้า Slurnock มันก็น่าจะหาไม่ได้แล้วนะครับผมก็แนะนำให้เพื่อนๆซื้อเก็บไว้นะครับผมถ้าไม่ได้เอาเห็ดไปใช้อะไรก็เก็บมันเอาไว้ก่อนก็ได้นะผมมันอาจจะมีมูลค่าในวันข้างหน้าก็ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของเจ้า Slurnock กันก่อนเลยดีกว่าฮะนี่นะครับเพื่อนๆหน้าตาของเจ้า Slurnock ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะเพื่อนๆไม่บอกก็รู้ว่าเป็นตัวของอีเวนต์คริสต์มาสนะครับผมกระโดงกระดิ่งมาเยอะสักขนาดนี้โอเคก็ผมว่ามันก็ดู เท่ดีเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวกินพืชนะผมมี speed ที่ค่อนข้างวิ่งเร็วก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมเพื่อนๆก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะผมที่ไม่มีรูปให้เพื่อนๆดูนะผมเนื่องจากไอ้เจ้า ornament ทั้งหลายเนี่ยมันหายากมากเลยนะผมต้องหารูปมาให้เพื่อนๆดูด้วยเนี่ยผมก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะต้องแบบถ่ายทำประมาณวันสองวันเลยนะผมก็อาจจะไม่ได้อัพคลิปเร็วแบบนี้ให้เพื่อนๆดูนะผมก็ต้องขออภัยกันไว้ด้วยนะผมก็ถ้าเจอก็เก็บไว้มันเก็บได้อยู่แล้วนะผมก็ไม่ได้เสียหายถ้าเจออะไรส่องแสงเนี่ย ก็ลองบินเข้าไปดูกันได้นะผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like นะผมกดแชร์นะผมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิว creature นะเพื่อนๆใครอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวกันนะผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ